สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้กันพลาที่ผมจะรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันก็คือเจ้าตัวนี้เลย Master Grade Providence Gundam นะครับ ซึ่งเป็นแบบ Premium Edition ด้วยนะครับ คือ Bandai เนี่ยเขาวางขาย Master Grade Providence Gundam ตัวนี้ออกมา 2 รูปแบบนะครับ ก็คือแบบ Premium กับแบบธรรมดานะครับ แบบ Premium เนี่ยนอกจาก รูปบนกล่องที่จะแตกต่างกันแล้วเนี่ย ก็จะมีสติกเกอร์เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็จะมี Action Base สีแดงๆนะครับ เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ก็ในรีวิวนี้ หลักๆผมก็จะรีวิวเน้นไปที่ตัวกันพลาก่อนนะครับว่ามัน มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีกิมมิคอะไรบ้าง หรือว่าความสวยงามมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มีรูปนะครับ Providence Gundam พิมพ์นะครับ เป็นกระดาษแข็งอาร์ตมันนะครับ เป็นขาวดำนะครับ ให้ดูด้วย ก็เดี๋ยวมาชมด้านในหลังจากที่ผมต่อเสร็จแล้วว่าตัวกันพลาเนี่ยมันจะเจ๋งสมกับ Master Grade ตัวใหม่ที่ เราเห็นภาพแล้วเราทึ่งกับ เส้นลายเส้นอะไรที่มันเพิ่มมากขึ้นในเจ้า Providence Gundam ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยกับ Master Grade Providence Gundam Jam Premium
สำหรับประวัติของ ตัว Providence Gundam เนี่ยก็คือมันเป็นหุ่นที่ปรากฏอยู่ในแอนิเมชันเรื่อง Gundam Seed นะครับ ใครที่ดู Gundam Seed มาก่อนก็น่าจะเคยเห็นหุ่นยนต์ตัวนี้บ้างแล้วนะครับ คนขับเนี่ยก็คือลาอูเลอครูเซ่นะครับ ก็เอาง่ายๆก็ตัวโกงอะเนาะนะครับ หน้าตาก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือหน้าตาของ pilot นะครับ ผู้ขับขี่หุ่นยนต์ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของ Providence Gundam เนี่ยก็คือมันจะมีระบบ Dragoon System นะครับ หรือว่าไอ้ระบบ ควบคุมอาวุธจากระยะไกลนะครับ ซึ่งมันก็คือเนี่ย แหลมๆเนี่ยที่เป็นเหมือนหนามเนี่ยนะครับ ที่อยู่รอบๆจานข้าวที่ติดอยู่ด้านหลังของมันนะฮะ ก็คือผมว่ามันก็เหมือนฟินฟันเนลนะครับ ก็คือยิงออกไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ทำลายคู่ต่อสู้ตุ้ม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 ไปเลยนะครับ
แผง runner ของ Master Grade Providence Gundam เนี่ย ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน 16 แผงนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกโครงในนะครับ อาวุธนะครับ ปืน นะฮะ สีเทาๆนี่ก็จะเป็นเกราะด้านนอกนะครับ แล้วก็backpack ที่อยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนยางนะครับ นุ่มๆ นิ่มๆ นะครับ ย้วยๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกท่ออะไรต่างๆของ Providence Gundam Master Grade ตัวนี้ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ Providence Gundam เนี่ย ถ้าใครซื้อแบบกล่องปกติมานะครับ สติกเกอร์ที่คุณจะได้มาก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ แผ่นใหญ่ๆก็คือสติกเกอร์ใส สีเทาๆขาวๆเนี่ยคือสติกเกอร์แบบขูดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ เอาล่ะ มาดูถึงของแถมกันบ้างที่มาในแบบ Premium Edition นะครับ หนึ่งเลยก็คือ เป็น Action Base นะครับ สีสวยมาก ผมบอกได้เลยว่าสีสวยมากนะครับ เป็น Pearl Red นะครับ ก็คือเป็นสีแดงไข่มุกเลย ต่อมาก็คือ
เป็น decal น้ำนะครับ เป็น decal น้ำเลยนะครับ ที่เอาไว้ใช้ติดบน Master Grade Gundam Seed หลายตัวเลยนะครับ มี Freedom Gundam 2.0 Blitz Gundam Outstrike Gundam Version Remaster นะครับ Dual Gundam Assault Shroud นะครับ Buster Gundam นะครับ แล้วก็ Aegis Gundam นะครับ ทั้งหมดเป็น decal น้ำหมดเลยนะครับ แผ่นนี้ผมว่าถ้าซื้อแยกนี่ก็หลายตังค์อยู่นะผมบอกได้เลยเนี่ย ไอ้สองอย่างเนี้ยนะครับ ทั้ง decal น้ำทั้ง Action Base เนี้ย คือแยกซื้อก็เยอะก็เสียเงินเยอะ ตรงท่อที่มันเป็นยางที่ผมให้ดูไปในตอนแรกนะฮะ มันก็จะใช้ติดเข้ากับ ตรงเดือยนะครับ 2 จุด ตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือตรงข้างหลังเนี่ย มัน ติดแล้วมันจะชอบเด้งออกมา เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเสียบ ตรงชุดเกราะนะครับ ตรงด้านหลังติดเข้าไปนะครับ ครั้งแรกที่ผมเสียบเข้าไปเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ยางเนี้ยมันเด้งออกมานะครับทำให้ ต้องแงะเกราะสีน้ำเงินเนี่ยออกมาแล้วก็ติดยางเข้าไปอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นผมแนะนำว่า หากาวหรืออะไรนิดหน่อยนะครับ หยอดไปตรงไอ้ยางเนี่ย นะครับ ทั้งสองข้างนิดนึงนะครับ ให้มันยึดติดอยู่กับไอ้เดือยตรงด้านหลังนะครับ มันจะได้ไม่เด้งออกมาเวลาติดเกราะเข้าไป ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็ยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็จะช่วยให้การ ติด เกราะอะไรพวกนี้มันโอเคมากขึ้น นะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ในกล่องนอกจากจะแถม pilot ที่อยู่ในตัว cockpit ของหุ่นยนต์มาให้แล้วนะครับ ก็จะแถม pilot แยกมาให้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับลาอูเลครูเซ่นะครับ จาก Gundam Seed ก็ ผมก็จิ้มสีดำลงไปนิดหน่อยนะครับ จะได้เห็น detail ชัดขึ้นนะครับ ก็ แกะลายปั้นมาได้สวยดีนะครับ ใครที่ชอบ ช่วงเวลาในการ จิ้มหมึกนะครับ ลงดำตัดเส้น Providence Gundam ตอบโจทย์ตรงนั้นได้แน่นอน เพราะว่า <laughs> ลายแม่งเยอะมาก นะครับ โดยเฉพาะตรงเนี้ยไอ้จานบิน คู่มือในแบบ Premium Edition ก็จะมีวิธีการต่อ Action Base ที่เป็นแบบ Premium Edition นะครับ ก็คือ Action Base ตัวนี้นะครับ สีแดงๆ นะครับ ถ้าใครที่ซื้อแบบธรรมดามานะครับ มันก็คงจะสอน วิธีการต่อในแบบ ธรรมดา อันนี้ก็คงจะเป็นข้อแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ของไอ้2เวอร์ชันนี้นะครับ ตรงคู่มือก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นของ Premium Edition Providence Gundam
เรามาดูความสูงของProvidence Gundam Master Grade ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันสูงเท่าไหร่ เอาแบบ ไม่มี backpack ก่อนละกันนะครับโอ้โหไม่มี backpack นี่ ประมาณ 18 เซนนะครับ ก็ถือว่าสูงพอสมควร ถ้ารวม backpack ไอ จานดาวเทียมข้างหลังเข้าไปด้วยนี่ก็ 28 เซนครึ่งเลยครับ ก็คือสูงขึ้นมาอีกประมาณ 10 เซนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกันพลา Master Grade ที่ ตัวสูงอลังการใช้ได้เลย สำหรับเรื่องการแยกสีพลาสติกนะครับของ Providence Gundam เนี่ยผมก็ต้องบอกว่า มีมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ คือสีสันส่วนใหญ่เนี่ยของตัว Providence Gundam ก็จะเห็นอยู่แล้วมันจะออกสีเทาๆนะครับ คือมันก็ไม่ใช่แบบเทาเทาดำเลยนะ คือเหมือนเทาที่เจือสีฟ้าเข้าไปหน่อย ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คืออย่างเช่นเป็นสีแดงนะครับ มีสีน้ำเงินนะครับ สีเขียวนี่คือสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ มีสีเหลืองนิดหน่อยนะครับ ตรงสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองแบบ ผมว่ามันเป็นสีเหลืองตุ่นๆนะครับ ไม่ใช่สีเหลืองสดอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็คือสีสันไม่หลากหลายว่างั้นเถอะนะครับ ภาพรวมของสีทั้งหมดก็จะเป็นโทนสีเทาๆนะครับ ทั้งตัวเลย มีสีน้ำเงินแค่ตรงกลางเท่านั้น สำหรับความสวยงามของ Providence Gundam ในสายตาของผมนะครับ ผมว่าเป็นกันดั้มที่ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในระดับ Master Grade ในด้านรายละเอียดเนี่ย จากที่เห็นในวิดีโอเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องเห็นชัดเจนอยู่แล้วว่ารายละเอียดบนตัวกันพลาตัวนี้มีเยอะเลยนะครับ มีเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก panel line นะครับ หรือว่าการเดินเส้นเพิ่มเติมจุดที่นูนขึ้นมาหรือ ยุบลงไปนะครับ ก็คือพวกจุดที่เป็นแบบ 3 มิติเนี่ยมีเยอะมากนะครับ อย่าง ตรงไอจานดาวเทียมข้างหลังมันน่ะ backpack เนี่ยฮะก็จะมีรายละเอียดที่เพิ่มเติมลวดลายมาเยอะแยะเลยนะครับ รวมไปถึงพวกสติกเกอร์นะครับ หรือว่า ที่เขาแถมมานะครับ ก็มีทั้งสติกเกอร์แบบขูดนะครับ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ใสสำหรับอาวุธของ Providence Gundam ที่แถมมาในกล่องนะครับ หลักๆเลยก็คือ Beam Rifle นะครับ ปืนใหญ่ๆเนี่ยที่ถืออยู่นะครับ แถมมาให้ 1 กระบอกนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโล่นะครับ shield นะครับ แถมมาให้อีก นะครับ 1 ชิ้น ซึ่งเจ้าตัวโล่เนี้ยมันจะมีเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ ลำแสงนะครับ สีชมพูเงี้ยสามารถเสียบเข้าไปตรงโล่ได้ ตรงเนี้ยมันจะสามารถแกะออกนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ เอามือนะครับ ด้านซ้าย มือด้านซ้ายเนี่ยครับ เสียบเข้าไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับ ก็คือ 2 อย่างแล้ว แล้วก็ ที่เหลือก็จะเป็น Dragoon System นะครับ ก็คือไอ้ backpack ที่อยู่ข้างหลังมันพร้อมไอ้หนาม 5 แท่งเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีติดอยู่ที่เอวอีกข้างๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ หลักๆนี่ก็คืออาวุธของProvidence Gundam ตัวนี้ครับ สำหรับข้อต่อและความยืดหยุ่นของ Providence Gundam Master Grade ก็ถือว่าก็ยืดหยุ่นในระดับ Master Grade นะฮะ คือทั่วไปแขนขาอะไรพวกนี้มันก็จะมีความสามารถในการ งออะไรได้มากกว่า High Grade อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้เวอร์ชันเนี้ยมันใช้โครงในของ Freedom Gundam 2.0 นะครับ Master Grade ข้อต่อมันก็เลยมีความยืดหยุ่นขึ้นนะครับ อย่างเช่นตรงช่วงแขนเนี่ย ไม่ใช่แขนมือนะครับ มือนะครับ ตรงนี้มันก็จะมี จุดที่ยื่นออกมานะครับ ให้เราดูเหมือนสมจริงมากขึ้นนะครับ ลักษณะการขยับมือมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่งอแล้วแบบไปติดตรงนี้เหมือน Master Grade รุ่นเก่าๆนะครับ ส่วนขาเนี่ย ขาตรงช่วงเท้าเนี่ยก็สามารถยืดได้นะครับ มันจะมีข้อต่อตรงนี้ที่เป็นเหมือนเดือยยืดออกมาให้เราสามารถยืดปลายเท้าตรงนี้ให้มันยืดออกมาได้ หดออกไปได้นะครับ แล้วก็งอได้นะครับ ตรงนี้มันก็ ทำให้เวลาเราดัดท่าที่มันต้องไปตั้งอยู่บน Action Base ลอยๆเนี่ย มันก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ข้อต่อช่วงเข่าผมว่าก็ปกติมั้ง ก็งอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ติดเกราะเหมือนเดิมเพราะว่าเกราะช่วงนี้มันจะใหญ่นะครับ ก็ได้สุดๆประมาณนี้แหละนะครับ ก็เยอะแล้วนะครับ ก็ Dragoon System ตรงช่วงเอวนะครับ ก็จะขยับได้ค่อนข้างที่จะอิสระพอสมควรนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มีรอบเอวเลยข้างหลังด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นยางนะครับ บอกไปแล้ว เป็นยางนุ่มๆนิ่มๆเลย ก็ดูสมจริงไปอีกแบบนะครับ โอเค คราวนี้มาว่ากันเรื่องลูกเล่นหรือว่ากิมมิคของ กันพลาตัวนี้นะครับ ผมว่าหลักๆมันก็อยู่ที่ตัว Dragoon System ซึ่งเป็น backpack ที่ติดอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ ก็คือมันสามารถดึงเขา 5 อันเนี้ยที่เป็นไอ้แหลมๆเนี่ยออกมาได้นะครับ แล้วก็จะมี part ใสนะครับ อย่างเงี้ยอยู่ 5 ชิ้นนะครับ ให้เราเสียบเข้าไปก็จะเป็นเหมือนมันพุ่งออกมานะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฟอร์ม นะครับ เนี่ยครับมันก็ดูเหมือน ตัวอาวุธพุ่งออกมานะครับเป็นลำแสงออกมาจากตัว backpack นะฮะอันนี้ก็คือ1ละนะครับ ข้างล่างนี่จะเป็นเหมือนไอพ่นนะครับผมว่ามันจะเหมือนยานอะเหมือนยานลำหนึ่ง นะครับ ธรรมกายอะไรประมาณนั้นนะเฮ้ยไม่ใช่ คราวนี้มาดูตรงส่วนของ cockpit ของ คนขับหุ่นยนต์กันนะครับวิธีการเปิดก็เปิดจากตรงนี้นะครับดึงลงมานะครับ ก็จะมีคนขับนั่งอยู่นะครับ หัวโตๆกลมๆนะครับ ก็เปิดไม่ยากปิดไม่ยากนะครับติดเข้าไปแค่นี้แหละ นะครับ สำหรับ Providence Gundam ตัวนี้ เรื่องความเปราะบางของพลาสติกเนี่ยผมว่ามันก็ ถือว่าดูเหมือนมันจะอ่อนๆนิดนึงนะแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้อ่อนอะไรมากมายนะครับเพียงแค่เวลาที่เราจะต่อหรือว่าเราจะจับมันดัดท่าดัดทางอะไรอย่างเงี้ยก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับก็อย่าไปหนักมือ อะไรมากนะครับมันก็พลาสติกอะเนาะ ถ้าเราจับมันเบาๆนะครับนุ่มนวลผมว่ามันก็โอเคอยู่ นี่คือการทดสอบท่าที่1ของเรานะครับวันนี้ท่ายืนถืออาวุธพร้อม backpack นะครับ ก็เจ้า Master Grade Providence Gundam ตัวนี้ก็ทำได้เป็นอย่างดีนะครับ คือ ข้อต่อช่วงขาแล้วก็ข้อเท้าถือว่าแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นมากนะครับตัวเท้าเนี่ยสามารถปรับความระนาบกับพื้นได้แบบเต็มที่เลยคือสามารถพลิกให้มันแบนกับพื้นได้นะครับโดยที่ไม่มีตรงไหนที่มันทำให้ตัวกันพลาต้องหงายเงิบหรือว่าหงายหลังลงไปนะครับแม้ว่าจะมี backpack นะครับอยู่ด้านหลังที่ผมต่อเจ้า Dragoon System เข้าไปทั้ง5ชิ้นนะครับก็ยังสามารถยืนได้โดยที่ไม่ล้มนะครับแล้วก็ถืออาวุธปืนและโล่ทั้งสองข้างได้ด้วยถือว่าผ่านครับ การทดสอบท่าที่2นะครับก็คือท่าคุกเข่า 90 องศานะครับท่านี้ก็จะเป็นการทดสอบความยืดหยุ่นของช่วงข้อต่อบริเวณหัวเข่านะครับว่าจะสามารถจับกันพาดัดเป็นท่าคุกเข่าและนั่งได้ในระดับ เยอะขนาดไหนนะครับก็ สำหรับ Providence Gundam ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็ จะเรียกว่าคุกเข่ามันก็คุกเข่าได้นะแต่ว่ามันทำได้ ไม่ได้ทั้งสองข้างนะครับเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันจะไปติดนะครับ โอ้ย ข้างหลังเนี่ย ฝ่าเท้าช่วงนี้มันงอลงมาแล้วก็แบนราบไม่ได้เพราะว่ามันจะไปติดเกราะตรงนี้นะครับมันก็จะค้ำไอ้นี่เอาไว้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือทำไมผมถึงไม่ติด backpack เพราะว่าถ้าติด backpack แล้วเนี่ย เห็นป่ะไอ้ตรงเนี้ยไอ้น้ำเงินน้ำเงินตรงปลายที่เป็นไอพ่นอ่ะมันจะไปติดช่วงขาตรงนี้เลยนะครับมันจะไปติดตรงนี้ก็ยิ่งงอยากไปใหญ่นะครับดังนั้นถ้าคิดจะใช้ท่านั่งงอเข่าของ Providence Gundam เนี่ย ก็ต้องเอา backpack ออกเท่านั้นนะครับก็คือ ถ้าเป็นราบกับพื้นเนี่ยทำไม่ได้นะครับก็อาจจะงอได้เวลาติด Action Base เท่านั้นนะครับก็สรุปว่าท่านี้ไม่ผ่านนะครับ สำหรับการทดสอบในท่าสุดท้ายนี้ก็จะเป็นท่ายกแขนตรงนะครับ ถืออาวุธประจำกายนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบความแข็งแรงของ ข้อต่อช่วงแขนนะครับ ว่าจะสามารถยกอาวุธถืออาวุธของตัวเองเนี่ยในท่ายืดแขนออกไปตรงๆได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ผลปรากฏออกมาก็คือ ผ่านครับ